แต่สิ่งหนึ่
เนี่ยรับไม่ได้
งที่ผมอาจจะมองโลกสวยนะตรงที่ว่าการที่เราได้เห็นว่า
อืม
หลักสูตรที่สอนเด็กตั้งแต่อนุบาลถึงม.6 เนี่ยที่ทดลองสอนออนไลน์ on air กันอยู่ตอนนี้มันทำให้เราได้เห็นว่า ไอ้เนื้อหาหลักสูตรเนี่ยมันล้าสมัยมากเลยอาจารย์ มันตามโลกไม่ทัน แล้วก็ไอ้สื่อประกอบการสอนที่ฉายบนหน้าจอเนี่ย มันโอ้โหมันดึกดำบรรพ์มากทำไมคุณไม่ทำแบบวิดีโอเกมอ่ะให้มันดูเร้าใจดูน่าสนใจเพื่อที่จะปลุกเร้าความดึงดูดความสนใจของเด็กๆเหล่านั้นทำไมเด็กชอบดูวิดีโอเกม มันต้องทำแบบนั้นไง
นี่คือนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
เออครับ มันจะ
ถ้าเกิดคุณรักจะนออะไรนะ New Normal นะใช้โซเชียลใช้ออนไลน์นะแต่คุณใช้ความโบราณของคุณอยู่
อ่าฮะ ครับ เออ เออเด็กมันก็เซ็งกู
เด็กมันไม่มีสมาธิอยากจะดู
ดูเล่นเกมดีกว่า
อืม
เออครับ
อย่าไปคิดเรื่องพวกนี้ดีกว่าถ้าจะทำแต่จะไปบีบบังคับเด็กชนบท
ใช่ คือแสดงว่า เออ
เด็กที่อยู่ห่างไกลไร้ไม่มีสัญญาณ ไม่มีอุปกรณ์เนี่ยอย่าไปบังคับเลย
เออ ครับ
ครับ และจริงๆจริงๆการเรียนการสอนกับเด็กเนี่ยนะครับคุณครูเขาไม่ได้สอนวิชาการทางตรงนะฮะเขาสอนทางอ้อมนะครับคือวิชาการพวกนี้บางทีมันมีแต่ครูที่เก่งเนี่ยเขาจะเล่นเกมกับเด็ก
อืม อืม ครับ เออ ครับ เออใช่
เขาจะเล่นเกมกับเด็กเขาจะ encourage ให้เด็กเนี่ย participate คือเล่นนู่นเล่นนี่สนุกแต่ว่าเด็กก็จะได้ความรู้
ครับ เออ ใช่สนุกด้วย
ได้ไปบางทีอาจจะวิ่งเล่นไปจับไอ้นู่นไปเอาแผนที่ไอ้นี่มาใส่ถูกต้องไหมแข่งกันอะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอทำเป็นออนไลน์แล้วมันแข่งเป็นเกมไม่ได้
เออ ครับ เออ
ไม่ได้
นะ
ใช่ใช่
เธอก็ต้องมายืนสอนอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเด็กมันก็ไม่รับเพราะว่าเด็ก
อะฮะ
เขาถึงบอกนะเด็กเนี่ยการเรียนของเด็กเนี่ยคือการเล่นเกมนะเพื่อให้
แต่ละช่วงวัย ครับ ครับ
ใช่
enjoy เรียนอย่างสนุกอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
เออ เออ
กับเพื่อนเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันถูกทำลายหมดเลยครับ
สนุกสนาน ถูก
อะฮะ
แล้วท่านนายกเนี่ยเป็นคนบอกเองนะนโยบายจำได้ไหมอาจารย์
เออ ใช่
ครับ
บอกว่าลดเวลาเรียน
เพิ่มเวลา
เพิ่มเวลาเล่น
เพิ่มเวลาเล่น
เล่น อะฮะ
ก็นั่นน่ะแต่ปรากฏว่าจับแห้งๆเป็นหน้าอยู่แปะอยู่หน้าจอเด็กไปเลย
เออ
ครับ
<laughs> ใช่
แล้วก็รายงานท่านรัฐมนตรีไม่ใช่เหรอว่าโอ้โหดีครับท่านดีครับนาย
เออเออ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดโทษนะถ้าเกิดไม่มีโซเชียลออกมาดราม่าขนาดนี้นะ
อะฮะ ครับ เออ
เดี๋ยวท่านนายกไม่รู้ก็เห็นชอบเห็นดีเห็นงามไปด้วย
ครับ
ครับอืม
เราก็หวังว่าเหมือนการบินไทยนะถ้าท่านฟังโซเชียลท่านเห็นตัวอย่างแล้วนะ
อะฮะ ครับ
ท่านช่วยกระซิบบอก
เออ
รัฐมนตรีของท่านหน่อย
ครับ
ว่า
คือคือ
อย่าไปฝืนทำแบบนี้
ใช่คือถ้าจะทำเนี่ยก็ต้องรื้อคอนเทนต์ให้มัน
เปลี่ยนคอนเทนต์
ทันสมัยให้มันน่าสนใจเออ
แบ่งกลุ่มเป้าหมาย
ใช่
ต้องแบ่งกลุ่ม
แล้วไม่ใช่แบบโอ้โหจัดตารางเรียน non-stop 3 ชั่วโมงจะบ้าเหรอ
อืมอืมอืม
เราผู้ใหญ่เนี่ยยังไม่มีสมาธิที่จะเรียนต่อเนื่อง3
แล้วโทษนะ
ชั่วโมง non-stop เลยอ่ะ
ไม่มีทางเลยครับเป็นไปไม่ได้เลยครับครับ
เออ แต่นี้เนี่ย non-stop อนุบาล non-stop 3 ชั่วโมง
อืม
อนุบาล2 non-stop 3 ชั่วโมงเอาอะไรมาคิดเนี่ยจิตวิทยาการศึกษาอยู่ไหนอ่ะ
และ
ถูก
เออผม
เหตุเพราะ
ถูกนี่คือเป็นการคิดที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องการบริหารการศึกษาเลยนะครับแต่ซึ่งน่าเสียใจมากๆว่าแล้วผู้ใหญ่ของกระทรวงเนี่ยทำอะไรอยู่นะครับทำไมละเลยมากๆเรื่องพื้นฐานของการเรียนการศึกษาของเด็กซึ่งแต่ละวัยแต่ละชั้นเรียนเนี่ยมีความต้องการแตกต่างกันมีการพัฒนาการแตกต่างกันแต่คุณกลับเอาไปพึ่งพิงนะครับถึงเรื่องไอออนไลน์อะไรต่างๆซึ่งมันจะต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์แล้วก็ละเลยในชนบทซึ่งเขายังยากไร้ยัง
งงมากเลย เออ อ่าฮะ ครับ อืม อ่าฮะ ครับ เออ ครับ เออ เออ ครับ
บางที่เนี่ยนะครับอย่าว่าแต่เครื่องนี้เลยครับไฟยังไม่มีใช้เลยครับ
อืม ใช่ใช่
คอมพิวเตอร์ยังไม่มีจะใช้เลยต้องใช้โซลาร์เซลล์นะโซลาร์เซลล์เสร็จก็ได้แค่เฉพาะกลางวันพอเสร็จแล้วกลางคืนเนี่ยบางอย่างที่ไปออกค่ายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปบริจาคเนี่ยบริจาคคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องบริจาคแผงโซลาร์เซลล์ด้วย
ครับ อะฮะ ครับ อืม อืม
ครับเพราะว่าเขา
น่าสงสาร
ครับ
ไม่มีไฟฟ้านะครับและอย่างเงี้ยจะเดินไปเรียนไกลมากเลยนะครับเพราะว่าแยกกันไปเดินกันไปอะไรกันไปครับ
อะฮะ ครับ เออ ครับ
ทีวีเนี่ยเห็นชัดเลยนะอาจารย์นะน่าสงสารมากนะอย่าหาเลยนะทีวีจอแบน
ครับ ครับ
ทีวีจอบวมมันยังไม่มีเลยตอนนี้
อืม อะฮะ
อืมอืม
น่าสงสารมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยกับอาจารย์อารักษ์นะ
ครับ เออ ครับ
คือคุณต้องแยกกลุ่มแยกโซนเพราะทุกจังหวัดตอนนี้มันไม่ได้เป็นทุกจังหวัด
ครับ อืม ใช่
อืม
ปัญหารากเหง้ามันมาจากกลัวเรื่องไวรัสโควิด
ใช่
ครับ
อืมอืม
กลัวได้แต่ไม่ใช่กลัวแบบเสียสติเอากันทั้ง
ใช่ ครับ เออ
ครับ
ประเทศพื้นทุกพื้นที่
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ คราวนี้
อะฮะ
อย่างนี้อาจารย์เอาละถ้าเขาจริงปรากฏอย่างนี้เขายอมแบ่งยอมจัดยอมแยกยอมกรุ๊ป นะครับถ้าสมมุติว่ายอมนะฮะไม่เดินหน้าดุยถั่วแบบนี้นะ
อืม อืม
อืม
อืม
ประเด็นก็คือว่าถ้าคุณจะบอกว่าไม่เอาละออนไลน์อ่ะ
ครับ
แค่ทดลองแล้วเปลี่ยนใจแล้วไม่จำเป็นก็ไม่เอาแล้ว
อา
พ่อแม่ผู้ปกครองที่ไปซื้อโทรศัพท์ซื้อ
ลงทุนไว้แล้วอืม
อะฮะ ครับ
เรียกร้องผ่านหน้าจอตรงนี้เลยนะ
อะฮะ
ว่ากระทรวงศึกษาธิการต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะ
อืม
ครับ
จะอ้างบอกว่าไม่ได้บังคับให้เขาไปซื้อเองนี่ไม่ได้นะ
อืม อะฮะ
อืม
เพราะเวลาโรงเรียน หรือผอ.หรือครูเนี่ยไปบอกพ่อแม่ต้องมีเพราะว่าจะมอบการบ้านสั่งงาน
เออ ครับ เออ
เนี่ยมันไปกดดันให้ผู้ปกครองต้องกัดฟัน
เออ อ๋อครับ
ใช้เงิน ก้อนสุดท้ายไปซื้อก็มี
ครับเออ
ไอเนี่ยผมเรียกคุณต้องรับผิดชอบ
ครับ
ท่านนายกครับ
อืม
ต้องรับผิดชอบเขาครับ
อืม
เพราะว่าพวกนี้เงิน
อืม
2,000 บาทไปซื้อโทรศัพท์รุ่นเก่าเนี่ย
อืม
ค่า 2,000 บาทของเขาเนี่ยโคตรสำคัญเลย
ครับแล้วยังต้องจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตอีกเป็น
อืม
ใช่
รายเดือนหรือรายชั่วโมงก็สุดแท้แต่
เนี่ยครับ
อะฮะ
ต้องรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้เขาด้วยอย่ามาอ้างว่าแค่ทดสอบทดลองแล้วไปฟังผิด ไปเข้าใจผิด
เออ
นะ
อืม
เรา ไปตีความผิดแล้วไปซื้อเองอันเนี้ยถือว่าใช้ไม่ได้เลยนะออก
เออ ครับ เออ อะฮะ อ้าววันนี้เราก็ว่ากันตามนี้ไหมครับอาจารย์รักษ์จะเติมอะไรอีกไหมครับผู้ปกครองหลังอานนะครับครับ
เอาไม่แล้วครับครบถ้วนแล้วครับ <laughs> หลังอานจริงๆครับ
ครับอาทิตย์หน้าเรา สัญญากับแฟนๆของเราไว้นะครับจะมาขยี้ในประเด็นเรื่องของสปส.กองทุนประกันสังคมนะครับซึ่งอาจารย์สุรชัยมีข้อมูลเป็นกระตากเลยนะครับแล้วก็อาจจะเติมด้วยการบินไทยซึ่งอาทิตย์หน้าไม่แน่ว่าเราคงจะได้เห็นหน้าตาของคนทำแผนแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็
15 อรหันต์นะ
ครับผมไม่เชื่ออย่างนั้นนะอาจารย์ผมไม่เชื่อเลยตามที่ออกมาเป็นข่าวเพราะว่าคำตอบสุดท้ายมันไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายลูกหนี้จะเสนอแต่คำตอบสุดท้ายมันอยู่ที่ศาล
<laughs> ครับ อ๋อ ใช่ใช่ครับใช่ ครับ
วันนี้คำตอบสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่การบินไทยหรือรัฐบาลจะเสนอใครแต่ศาลเนี่ยจะ
ครับ อืม อืม
endorse ใครต่างหากก็คือ
ครับแล้วก็ศาลจะ endorse ก็ต่อเมื่อเจ้าหนี้โหวตผ่านครับครับ
ใช่ ใช่
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้เลยครับ
ด้วยคะแนน 75% ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มัน
ผมจะยอมรับได้นะ15คนถ้าอาจารย์อารักษ์เป็นหนึ่งใน15คนผมยอม
ครับ
<laughs>
ถ้าไม่มีชื่ออาจารย์อารักษ์เป็นหนึ่งใน15คนนี้ต้องขอคุยเลย
อ่า
เออครับผม
อืม
<laughs> ดีครับดีครับ